สามสี่ทับหกสองห้า เราจะแบ่งเป็นเดี๋ยวเราพิมพ์ให้นะคุณไอเดียค่อยๆฟังนะคะแล้วก็ตอนนี้นาทีที่เท่าไหร่บอกคุณไอเดียหน่อย
นาทีที่ยี่สิบสี่
อ่ะสามสี่แป๊บนึงติง สามสี่ หกสองห้าอันแรกก่อนนะมันจะแบ่งเป็นสามสี่สี่หก หกสองสองห้าโอเคสามสี่ทับ หกสี่สาม อ่ะพี่เวฟอันนี้พี่เวฟใช้ได้มันอยู่ในหนึ่งนิทานชาติเวรแล้วมันอยู่ในหนึ่งวิชาหลักเลขศาสตร์เนาะคุณไอเดียลองฟังดูนะคะ สามสี่ทับหกสองห้ากับสามสี่ทับหกสี่สามต่างกันอย่างไร เบอร์บนหกสองห้าผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนี้ทุกคนจะเหนื่อย นะคะเหนื่อยที่ต้องดูแลสามี ที่เป็นผู้ชายเหนื่อยที่ต้องดูแลบุตรบริวารที่เป็นผู้ชายเหนื่อยที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ชาย และถ้าเราทำงานที่บ้านเหมือนอย่างเงี้ยค่ะที่ทำงานด้วยเราจะต้อง support ของคนที่ทำงานผู้ชาย สองห้าห้าสองถ้าผู้หญิงใช้ เราจะเหนื่อยเราจะหนักเราจะทุ่มเทนะคะแต่ถ้าทั้งถามให้ที่ทั้งสองบ้านนี้ไม่ดีทั้งคู่เนื่องจากอย่างอันบนนะคะเห็นปะคะสามสี่ทับหกสองห้ากับอีกอันหนึ่งสามสี่ทับหกสี่สาม สามสี่สี่สามปากจะตรงกับใจเกินไปอิทธิพลของดาวอังคารและดาวพุธจะทำให้พูดไม่ถนอมน้ำใจกันพูดตรงพูดกระโชกโคกฮากหรือถ้าเป็นคนพูดห้วนอยู่แล้ว ขอโทษนะคะอันนี้ตามหลักนะมันก็จะดูลักษณะเหมือนคนปากหมา พูดอะไรไม่คิดทะทะลุกลางป้องห้วนๆไปเลย แล้วพอ อันบนสองห้าห้าสองคนอยู่ก็จะคิดมากขี้จุกจิก หวงของเก็บนู่นเก็บนี่ก็จะขี้บ่น แล้วก็ยึดในแบบแผนเดิมๆทำในแบบแผนเดิมๆส่วนอันล่างอันล่างก็คือสี่สามสามสี่อ่ะถ้าอยู่ ก็จะทำให้ บ้านร้อนเพราะมันลงท้ายด้วยสามคนในบ้านอาจจะทำอะไรแบบลุกจะไปก็ไปก็คือลุกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะโกรธก็คือบ้านพังมันเหมือนคิดถึงเหมือนพายุที่มันหมุนมาลมอะค่ะพอมันพัดมาพอมันพังทุกอย่างมันก็ไปเลย ถ้าถามเราคำถามก็คือ เลขที่ไหนดีคะเป็นเราเราไม่เลือกสักเลขค่ะ วันนี้เมื่อตอนต้นชั่วโมงเราเล่าถึงการที่เราเอารถไปที่ศูนย์ ทะเบียนรถของเราคือหกหนึ่งสี่ห้า เลขรถที่ไปส่งเราอีกคันหนึ่งก็คือหนึ่งสี่